ง่ายก็เจอกันอีกแล้ว อันนี้ก็ <laughs> จากผลตอบรับที่ว่าทุกคนชอบดูเขาเล่นเกมอายใช่ไหมเขาก็เลยมาเล่นแล้ว วันนี้ก็ เสียงอาจจะ เพราะเขาไม่ได้อยู่บ้านแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่แบบ ในเมืองมันก็เลยเสียงรถอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีเสียงรถมาแทรก ได้บ้างอันนี้ก็ sorry จริงๆนะครับ ก็ <laughs> ขอบคุณทุกคนเลยที่ ยังคอยดูยังไอ้นี่เขาอยู่ ขอบคุณจริงๆ ก็ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ อยากผ่านอะแต่เขาเล่นยังไงเขาก็ไม่ผ่าน เดี๋ยวเขาพยายามดูว่าถ้าไม่ผ่านก็อย่าโกรธกันเลยนะเพราะว่าเขาไม่เก่งจริงๆเรื่องการที่แบบยิ่งขี้กลัวด้วยอะไรเงี้ย นั่นแหละคือเหตุผลที่มันไม่ผ่าน อันนี้ก็มาเหมือนเดิมครับก็มีคนแบกโอ้ยมันมาแล้ว ถึงมีคนแบกก็เหมือนไม่มีคนแบกอะ มันอยู่ใต้ดินใช่ปะ โอเคงั้นเดี๋ยวเขาขึ้นบนดีกว่า เขาว่ามันต้องรู้แน่เลยว่าเขาขึ้นมาบน วันนี้ก็อาจจะเร็วๆหน่อยเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วอย่างเงี้ย ยิ่งเร็วยิ่งไอ้นี่ แต่เขายังไม่มีประสบการณ์ในการชนะ เล่นให้ หาถุงเงินให้ครบ20แล้วก็ออกจากที่ตรงนี้ได้นะ เขายังไม่เคยมีประสบการณ์ พอขี้กลัวฮะ ได้มาแล้วเพิ่มอีกอันหนึ่งเชี่ยมันมาแล้ว อ๋อเขายังเปิดไม่หมดเลยข้างนอกอ่ะ มันมานี่หรอ อยู่ไหนอ่ะ มานี่หรอ ไม่น่าใช่ ใช่ปะ น่าอยู่ชั้นล่างปะ10แล้ว10แล้ว เชียร์ละเชียร์ละ ประตู ใช่ตรงนี้ปลอดภัย เหมือนตรงนี้มันจะเปิดได้ จริงด้วย มันอยู่ไหนอะ ดวงตาเขาหมดแล้วดิ อันนี้ไง นี่ไง ชั้นล่าง ชั้นล่าง โอเค เขายังมีแค่ 11 ถุงเองอะ เดี๋ยวเขาหาอีกเก้าถุงก่อน ดวงตา อยู่ไหน โอ้ จริงด้วย มันขึ้นมาชั้นบนแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้าเขาปะ มันไปยัง เหมือนยังรู้สึกว่าสั่นๆ อยู่ ใช่ มันยังอยู่นี่นะ มันไปยังเนี่ย ทำไมมันกระพริบไม่หยุดเลย โอ้ย ตกใจหมด 14 แล้ว มาแล้ว มาแล้วเหรอ ไปยัง 16 แล้ว เขาจะหาที่ไหนอีกสี่ถุงอ่ะ อยู่ชั้นล่างแน่เลย เขาไม่มีดวงตาด้วยดิ